ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับ วันนี้ 31 มกราคมครับผม เสร็จแล้วครับ ตามที่ท่านขอมาครับผม เป็นมีดแคมนะครับ ขัดขาวตลับลูกปืนครับ ดูครับ ความยาว 8 นิ้วนะครับ ความยาวอยู่ที่ 8.5 นะครับ สันที่ 5 มิลแบบไร้ปลายครับผม ความกว้างอยู่ที่ 2.3 ครับ เป็นเหล็กตลับลูกปืนครับผม ดูด้ามนะครับ เป็นไม้พยุงแบบดำแดงครับผม ความยาวของด้ามอยู่ที่ 5 นิ้วนะครับ ดูครับ เป็นมีดพกมีดทำครัวนะครับ อย่าไปตัดไม้นะครับ เล่มนี้มีเจ้าของนะครับ ผมเป็นของทิดหมีครับ เป็นงานสั่งของทิดหมีนะครับ ดูครับผม พร้อมฝักนะครับ เล่มนี้ราคาอยู่ที่ 1,500 นะครับ ปลายทางครับผม สนใจเบอร์นี้เลยนะครับ จัดส่งพรุ่งนี้เช้านะครับ ทิดหมี ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ